ค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวตัวน้ำพุใสพร้อมเซ็นเซอร์นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเป็นตัวโถน้ำนะคะแบบนี้ แล้วก็จะเป็นถาดสำหรับเลียน้ำนะคะสำหรับปิดฝา ของตัวโถน้ำนะคะ แล้วก็จะมี ไส้กรองนะคะ มีในชุดไปให้หนึ่งชิ้นนะคะ แบบนี้แล้วก็เป็นถาดสำหรับรอง ไส้กรองนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวท่อสำหรับต่อกับปั๊มน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นท่อสำหรับเสียบกับ ถาดเลียน้ำด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวปั๊มแบบนี้นะคะ ตัวปั๊มก็จะเป็นสาย ยู เอส บี ค่ะ แล้วก็จะมี ตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี เหมือนกันนะคะ ด้านล่างจะมีตัวจุ๊บยางนะคะ ติดได้ไม่เลื่อนหลุดนะคะ วิธีประกอบนะคะ เราจะใส่ตัวปั๊มลงไป ในโถน้ำนะคะ นี้ จะมีรอยอยู่นะคะ เราวางไปตามรอยได้เลย แล้วก็เก็บสายไฟออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็ ตัวท่อที่เป็นท่อแบบนี้นะคะ เราเสียบกับตัวถาดรองน้ำนะคะ ส่วนไส้กรองนะคะ เราก็วางในถาดรองนะคะ ให้ด้านสีดำอยู่ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปกับตรงช่องตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ เติมน้ำลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำลงไป เติมน้ำให้ท่วมปั๊มนะคะ ถ้าไม่ท่วมปั๊มเดี๋ยว ตัวปั๊มจะไม่ทำงานนะคะ แล้วเราก็วางตัวถาดรองที่เราประกอบไว้แล้วเมื่อกี้ลงไปนะคะ ก็เสียบ ท่อให้ตรงกับท่อของตัวปั๊มน้ำนะคะ ก็กดลงไปได้เลย ส่วนตัว ที่เป็นเซ็นเซอร์นะคะ เราจะจะมี หัวที่เป็น ยู เอส บี หัวหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี นะคะ เราจะเอา ตัวสายของน้ำพุนะคะ ตัวหัว ยู เอส บี ของน้ำพุนะคะ มาเสียบเข้าไปในช่องนี้ของตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ก็วางไว้ด้านข้างของเครื่องได้เลยนะคะ วางไว้ด้านข้างหรือด้านหลังนะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กได้เลยนะคะ แล้วก็ในชุดจะมีเป็นอะแดปเตอร์ไปให้ด้วยนะคะ แบบนี้ เราก็เสียบปลั๊กได้เลยนะคะ การทำงานของน้ำพุก็จะมีสองแบบนะคะ เป็นน้ำผุดแบบนี้ แล้วก็ น้ำก็จะมาอยู่ตรงแอ่งน้ำนี้สำหรับน้องที่ชอบทานน้ำตรงในชามหรือแบบในแอ่งน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น เสียบท่อเข้าไปนะคะสำหรับน้องที่ชอบทานน้ำแบบจากก๊อก ก็จะเสียบท่อเข้าไปให้น้อง ได้แบบนี้ค่ะ เลือกได้ตามความชอบของน้องนะคะ ส่วนตัวเซ็นเซอร์นะคะ ถ้าเราไม่ได้เข้ามาใกล้ตัวเครื่องนะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงไม่ได้เข้ามาบริเวณใกล้ๆตัวเซ็นเซอร์นะคะ ระยะ หนึ่ง เมตร เครื่องก็จะหยุดทำงานนะคะ ถ้าห่างออกมาประมาณ สามสิบ วินาที หรือประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลอง ให้ดูนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาที น้ำก็จะหยุดแบบนี้นะคะ ถ้าเราเข้าไปใกล้ตัวเครื่องนะคะ เครื่องก็จะทำงานต่อประมาณนี้นะคะ